สามโปรไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ เหมาะกับใครหลายๆคนนะคะ ที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้นะ ที่ถ่ายยากๆนะคะ แล้วก็ท้องผูก แก้ปัญหาทำให้ผิวพรรณที่สดใสนะคะ ข้อหนึ่งกิมจินะคะ กิมจิก็คือผักดองของเกาหลีนะคะ ทานเคียงคู่กับอาหารมื้อหลักของเรานะคะ กินได้ทุกมื้อนะคะ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ให้ลำไส้เรามีจุลินทรีย์ตัวดีๆเยอะ ข้อสอง นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวที่หลายๆคนชอบทานนะคะ เพราะว่ามีรสเปรี้ยวที่อมหวานนะคะ แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ตัวดีๆนะคะ ปรับสมดุลในลำไส้นะคะ ช่วยให้ถ่ายง่ายๆนะคะ สร้างภูมิคุ้มกัน สาม ถั่วนัตโตะนะคะ จะเป็นถั่วหมักของญี่ปุ่นนะคะ จะเป็น superfood นะคะ รวมไปด้วยโปรไบโอติกนะคะ จะช่วยย่อยอาหารนะคะ แล้วแก้ท้องผูกขับถ่ายได้ง่ายๆนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดี by โค้ชนิตยานะคะ